ถ้าพูดถึงพินนะคะ หลายคนก็คงจะเข้าใจว่าเป็นรหัสเปิดตู้เซฟ รหัสต่างๆนะคะ ในวันนี้เราจะขอแนะนำพิน 6395 ซึ่งพิน 6395 นี้เป็นกระเป๋าโทรศัพท์ค่ะ ที่จัดเต็มความเป็นมงคลด้วยรหัสต่างๆนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีทั้งหมด 6 สีค่ะ สวยงามพรีเมียม ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ ที่ต้องการความคล่องตัวในการเดินทาง ด้วยลักษณะการพกพาที่ง่ายค่ะ มีช่องใส่โทรศัพท์พร้อมสายคาดแม่เหล็ก บริเวณด้านข้างมีช่องสำหรับใส่เงินสะดวกสบายในการพกพา ช่องใส่บัตรด้านหลัง 6 ช่อง สะดวกสบายในการใช้งาน จัดเต็มความเป็นมงคลด้วยยันคาถาและยันพลังตัวเลข ซึ่งเราก็จะมีพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ ไว้ด้านในช่องใส่มือถือ ซึ่งเป็นวิธีการปั๊มจมลงทองสวยงามพรีเมียม พร้อมโลโก้เครื่องรางดึงดูดเงิน หางซิปออกแบบเป็นพิเศษค่ะ ยันพลังตัวเลข 9 ตัว เสริมการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาให้เฮงๆปังๆกันไปเลย ด้วย PINMONEY 6395 รุ่นนี้นะคะ